นะครับเด้อมื้อนี้ออกไปกิน ปลาสะอยู่นะครับนี่ นั่งรถอีแต๊กไปครับมื้อนี้ มีพ่อน้องพงษ์เป็นคนขับน้องพงษ์หันมาหน่อยสิลูก โอเคชูสองนิ้วหน่อย นี่ไป ใส่ไหนคุณณฐา
ไปนาจ้าไป
หันมามองดูหน่อยมามองหน่อย
สูบปลาสระสูบ
ไปสู่ปลาสะเนาะนี่
จ้า
ครับพญานาคครับนี่ทอพญานาค นี่ยางยาวเลยครับ อุปกรณ์ นี่ครับ
มีเสื้อแบบโบราณ ของฟาง
นี่เพิ่นตากเสือนะครับนั่นนะครับเป็นเสื้อโบราณนะครับห
ตัวละ2,000คุณเด้อนะ
มักขี้ต้มไว้นะครับหมักบักเกลือไว้ตัวละ 2,000 มันครับตัวนั้นบ่แม่นถูกๆครับ
อ้าว ลง
ครับโดนแล้วนะครับบ่ได้ขี่รถอีแต๊กครับนี่ครับ ขี่รถอีแต๊กนะครับบรรยากาศครับ ในหมู่บ้านครับ ปีใหม่เนี่ยคนก็มาหลายครับเนี่ย ปีใหม่คนมาหลายครับบรรยากาศ ในหมู่บ้านนะครับบ้านตูมนะครับอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลองเสียงแล้วก็มีครับ โอ้รถไถใหม่ครับรถไถใหม่
เละไปกินดอกนมเอา
ไอ้กอดขนมเท่นี่เป็นภาษาพื้นบ้านนะครับเป็นภาษา ทางอันนี้เพิ่นก็ว่าสี่เผ่านี่คือ มีสวย มีเยอมีลาวแล้วก็มีเขมรนะครับสี่เผ่านะครับที่ศรีสะเกษ นี่ครับออกมานั่นแหละครับนั่นครับนั่นคือหมู่บ้านนะครับผม นั่นเป็นหมู่บ้าน เป็นทางลาดยางครับ ทางลาดยางครับ เข้ากรุงเทพไป <coughs> โอ้มีฮอตแท็กซี่ครับ แท็กซี่ อ้าวไป แท็กซี่เข้าบ้านตูมครับนี่แท็กซี่เข้าบ้านตูมนี่
เอาเข้าบ้านตูมเหรอ
เป็นบรรยากาศครับ
เหมือนปลูกอื้อ
<laughs> ครับ นี่ครับกำลังจะไปนานะครับ นะครับไปพ้อกันอยู่นานะครับเด้อ